สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube วรนุชนะคะ วันนี้จะมาเปิดแบ่งปันวัตถุมงคลหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่น จังหวัดชัยนาทกันค่ะ ลำดับแรกก็จะเป็นพระผงดวงเศรษฐีนะคะ อันนี้เลี่ยมแล้วนะคะ เนื้อแก่มวลสารนะคะ เลี่ยมแล้วพร้อมขึ้นคอค่ะ 900 บาทค่ะ เลี่ยมสวยๆแบบนี้นะคะ 900 บาทค่ะ แบบเลี่ยมนะคะ แบบยังไม่เลี่ยมก็มีนะคะ นี่ออกจากสีนวลๆ มวลสารแน่นๆเหมือนกันค่ะ น่าจะมีเกศาด้วยนะคะตรงนี้ เกศาหลวงพ่อติดอยู่ตรงนี้ด้วย อันนี้ยังไม่ได้เลี่ยม 800 บาทค่ะ ยังไม่ได้เลี่ยม 800 นะคะ แล้วก็จะมีสมเด็จอรหังพุทโธปี 65 นะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อผงน้ำมัน เนื้อผงน้ำมัน 700 บาทค่ะ สมเด็จอรหังพุทโธ เนื้อผงน้ำมันนะคะ 700 บาทค่ะ แล้วก็จะมีพระผงนั่งตั่งนะคะ นี่จะปี 66 อันนี้ 900 บาทค่ะ พระผงนั่งตั่ง พระผงนั่งตั่ง 900 บาทนะคะ นั่งตั่งรับทรัพย์ไตรมาส 66 ค่ะ 900 บาทค่ะ แล้วก็จะมีหลวงพ่อนาคนะคะ หลวงพ่อนาคศักดิ์สิทธิ์ รุ่นเมตตาปกปักรักษา อธิษฐานจิตปลุกเสกโดยหลวงพ่อวิชัยวัดหัวเด่นจังหวัดชัยนาทค่ะ อันนี้หลวงพ่อนาค300 บาทค่ะ 300 บาทนะคะ หลวงพ่อนาคค่ะ แล้วก็จะมีหลวงพ่อฉิมพระศิวลีองค์จ้อยนะคะ ผงจินดามณีและมวลสารเก่าของหลวงพ่อกวยนะคะ องค์นี้200 บาทค่ะ มวลสารเก่าของหลวงพ่อกวยนะคะ ผงจินดามณีค่ะ 200 บาทค่ะ สนใจรายการไหนแอดไลน์มาสอบถามได้นะคะ 0873714296 ค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ จะแปะลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปให้นะคะ แอดไลน์มาสอบถามได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ